สวัสดีค่ะ อีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> สาวเฉิ่มกับนายหูดำกับสิพาพี่น้องเนาะค่ะเนี่ยล่ะไอ้อหย่างก็ล่ะมาแกะของขวัญค่ะมื้อนี้ได้รับของขวัญกล่องใหญ่เลยค่ะมึงดูพี่น้องพูดนะจากเป็นของพี่ เอฟ ซีท่านไหนเนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิพาพี่น้องนะแกะนำกันนะคะเป็นกล่องใหญ่เลยแต่ว่าบ่หนักปานใดดอกเนาะค่ะอันนี้เพิ่นก็ส่งมาจากทางไอ้ ตัวหนังสือนี่มันลบเนาะเธอเนาะ
นี่ครับ
อืม ยังไงก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะเดี๋ยวจะเสริมแกเบิ้งข้างในก้อนบัดเทือไอเป็นของอีหยังเนาะค่ะเพิ่นได้ส่งมาให้
ครับ
นะค่ะ มาลุ้นนำกันเนาะพี่น้องจะเสริมกันนี่แหละค่ะได้ของขวัญมาสิกะเป็นหยังก็เอามาแกะเนาะค่ะกะให้ไอพี่ที่ว่าเพิ่นส่งมาให้จังซี่ค่ะได้สบายใจว่าของที่ว่าเพิ่นส่งมาให้จังซี่ฮอดสาวเสริมแล้วเด้ออีหยังสินะค่ะบ่มีอีหยังหลายดอกพี่น้องกะนั่นล่ะค่ะสาวเสริมก็อยากเอามาแกะกับพี่น้องเลย
จะส่งมาหอด หอดแล้วครับ
ก็เป็น คล้ายๆว่าเฮาก็เฮ็ดแบบนี้นะเนาะค่ะ พี่น้องก็สิได้เบิ่งนำสาวเฉิมนำค่ะ
เห็นดำเลย
อือ โอ้
ยังถือ
โอ้ โอ้ โอ้พี่น้องเห็นแล้วจนตกใจค่ะ แม่นอยู่บ่เธอ
แน่นเถอะ
มึงอีหยังเนี่ยเธอ โอ้ ผู้น่า เขาเอิ้นอีหยังก็ล่ะเนี่ยแงบ
เงียบกบ
ตุ้มกบบ่ค่ะนี่ล่ะเนี่ยเพิ่นเอิ้นน่ะตุ้มกบเบิ่งดูเจอมันจะมีซื้อพี่เพิ่นโอ้พี่เพิ่นส่งอัน
ตุ้มกบ
พี่เพิ่นส่งไลน์มาบอกเสริมอยู่เนาะว่าเพิ่นส่งสิส่งอันนี้มาให้บ่ได้น่ะเสริมกันลืมด้วยเพิ่นน่ะค่ะ เนี่ยพุ่นน่ะ
หาปลาเค็งหน่อยมาใส่
อืมมึงดูค่ะ
ใส่ปลาเค็งกับใส่โฟม
หนึ่งอันหนึ่งสองสามสี่ สี่สามสิบสอง สิบห้าคุณน่ะพี่น้องเป็นสิบห้าค่ะมึงดูค่ะ
สิบห้าเนาะ
แล้วชมกันตื่นเต้นเนาะเธอนั่นเนาะครั้งแรกเนี่ยค่ะที่จะได้เห็นอันเอียงก่อน
แม่น ตุ้มกบ
อันเนี้ยตุ้มกบเนี่ยค่ะครั้งแรกเลยเพิ่นใส่เอาปลาเข็งใส่ในนี่บ่เธอเพิ่นว่าน่ะ
ปลาเค็งใส่กับโฟม
หึ
ปลาเค็งกับโฟม
แปลว่าหยังโฟม
โฟมแกเม็ดไทย
โอ้เดี๋ยวเสริมสิแปะไอ้ซื้อพี่เพิ่นยุคค่ะหน้ากล้องเพิ่นก็เป็นซื้อภาษาอังกฤษเนาะเธอเนาะแล้วแต่ว่าก็ลบแล้วบัดนี้ค่ะเป็นกระดาษที่ลบแล้วตั้งแต่เสริมก็นั่นล่ะค่ะก็สิแปะซื้อพี่เพิ่นไว้อยู่ดอกค่ะบัดลงคลิปเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะคะ
เวลา เพิ่นลบนะครับ อะไรนะครับ
เป็นของขวัญที่ว่าเสริมตื่นเต้นและก็ภูมิใจมากๆนะคะตื่นตันใจกะ สิว่าเอาจังซี่เลยก็ได้เด้อพี่น้องนะคะเสริมแกะล่ะสิพาพี่น้องร้องสาธิตเบิ่งจากสามสี่หลังบ่เธอ
แน่นอนที่มันก็ได้ปลาเค็งเขามี
โอ้
เค็งเขามี
เขาแก้ปะเข็งเอายกสะดุ้งมาพอดีค่ะไปพี่น้องว่าเพิ่นสาธิตจังไดเนาะค่ะเดี๋ยวจะเสริมหาความรู้แป๊บนึงเราจะเสริมจะพาพี่น้องเนาะค่ะให้ในหูดำเนี่ยไปใส่ตรงกบเฮานี่เลยไปค่ะได้มาละทดลองเลยเนาะค่ะไปพี่น้องมื้อนี้ขอทดลองจากหลังเถอะ
เอาสามหลังเลย
ต้องเบิ่งป่าก่อนเนาะเบิ่งป่าก่อนว่ามีจักโตไปค่ะ
นะ ครับ อืม
ค่ะนี่แหละสาวเฉิ่มกับสิทดลองก่อนเนาะค่ะเนี่ยสามตุ่มสามอันเนาะค่ะนะสามหลัง
สามหลังครับ
เพิ่นเอิ้นสามหลังเนาะค่ะจังใดก็ขอขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ออนเนาะค่ะทางกรุงเทพมหานครเนาะค่ะเพิ่นส่งมาให้ค่ะเนี่ยพี่ออนเนาะค่ะสาวเฉิ่มจำได้ละค่ะกับพี่ออนเพิ่นส่งมาให้สิบห้าหลังค่ะเป็นเป็นตุ่มไส้กบเนาะค่ะสาวเฉิ่มกับสิกับนายหูดำกับสิทดลองเลยมันเนี่ยเธอสิให้ฉันใส่รถบ่เธอ
เธอลองใส่เลย
มา
ลองเซียนมึงดู
นี่พี่น้องปลาเค็งเขาก็ยังเหลืออยู่ค่ะที่เขาเก่งบ่เหมือน
เอาใส่
<laughs> เอาใส่รถบ่เธอ
เอาใส่เลยเออ
เอามาสามโตบ่
เอาเอากายมาได้
สองแซะเอา
ให้มันดีแห้งๆหน่อย
ดินแล้วเอาโตเป้าลงไปน้ำเนาะ นี่โอ้ย อืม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  นี่เอาตัวนี้ไปน้ำ ตัวตายใส่เข้าไปน้ำ นี่เด้เธอกระสีว่าพอดีแล้วบัดนั้นเนาะ
อืม แล้วลองดินน้ำแดบๆแดบๆเบื่อื
อ มโอ้ยปาดนี้กันนะค่ะ
ปาดมันเถอะ
อืมเดี๋ยวพอดีอยู่ดอกเธอ อืม สองตัว สองตัวเนี่ยเป็นตัวเป็น เอา ลุงหรือเปล่า
ลงแล้วตัวนึง
อืม อืม ไอ้จะว่าปลาเข็งเพิ่นจังว่าเพิ่นเลือกใส่ปลาเข็งแล้วเนาะค่ะปลาเข็งเพิ่นยืน มีสามตัว โอ้ได้อีกหลังหนึ่งเถอะ
อีกหลังนึงหมามาอีกเถอะ
หลังหนึ่งก็ค่ะ
เซียนเฉียมครับ เซียน
บ่เคยจากเทือได้เลยค่ะครั้งแรกของตะเสริมคือกัน
ยังมันอาจจะพาแกเม็ดโฟมมานำ
แม่พี่น้อง
ไปครับ
นี่ละให้นี่ละ โอ้อยากเข้าไปตรงกลางนี่เนาะ
น้ำไหลเลยดิ
ใส่ตรงกลางบ่เถอะโอ้ตะวันน้ำไหลด้วยล่ะ
น้ำไหลดิ ใส่ขอบขอบไปเลยเถอะไปครับ กินแล้วดิ
พี่น้องกบค่ะ เอาเถอะให้จังได๋เป็นปลาสิถือน้ำอยู่บ่
ให้มันถึงน้ำจังหน่อยมีน้ำเลี้ยงจังหน่อย
นี่แหละเนาะถือแล้วเนาะนี่เนาะ
ฟังเสียงมันดินมะ
ดิน
อืม
ไปค่ะหนึ่งหลัง
ไปครับ
นี่เนาะ
อืม
เดี๋ยว เป็นสี่เลย
แล้วเอาเอาทั้งหนึ่งออกไปป้าเขาเถอะ
เพิ่น เพิ่นเต้นได้ทั้งสองหลังรถเนาะ
อืม
นี่นะ ลองเบิ่งนะเธอเนาะ
ลองมึงเถอะ
แตงสิบ่พี่น้อง เดี๋ยวจะเสริมคอน นี่แหละค่ะขอทดลองก่อน
ไม่ครับวันนี้มีซักเนาะว่าต้องซักก็ได้แล้วเนาะ
เออ เพิ่นสิมาพาตุ่มเฮาหนีบ่ล่ะ
วันนี้ดอกเถอะ
มาเข้าไปตรงกลางกันนะค่ะ
ลองเส้นกลางครับ อืมเตียนยังไงเถอะ
จากป่าล่ะสิมาเข้า นี่พี่น้อง ซื้อจังสีเลยค่ะ ลองเบิ่งเด้อ ครั้งแรกของเฮาคือกันแล้วเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ หลังนี้ไปใส่หมองต้นผักกันจองเถอะ
บ่เขาจะใส่ในนี่ไปหมด
ใส่เบิดแล้วบ่
กบก็อยู่ในนี่ มันวางไว้แล้วนี่แหละเนาะ
วางไว้เลยเถอะ
มาพี่น้องสีหลังครบแล้วค่ะ <laughs> ค่ะกันนั่นแหละค่ะได้ทดลองเลยเนาะค่ะขอขอบพระคุณหลายๆนะคะขอบพระคุณพี่อ่อนเนาะค่ะที่ว่าส่งตุ่มกบมาให้เดี๋ยวมื้อหน้าจะเสริมได้เงี้ยหลายๆล่ะจะเสริมกับนายหัวดำกับสิร้องวางไว้หมดเลยเนาะค่ะ
ขอบคุณนะจ้า
งาน
แต่ว่ามื้อนี้เฮามีเงี้ยแค่ที่ว่าเหลือจากที่ว่าจะเสริมบ่ได้นั่นว่าจะมาปล่อยล่ะค่ะก็เลยทดลองเลยเนาะเธอเนาะ
งามนี่เนาะ
งามอยู่
งามงามพี่น้อง
งาม ตุ่มกลม
คันแม่นว่าเพิ่นเข้าไปอยู่หั่นแบบ ตุ่มหนึ่งสามสี่สองโตก็พอแล้วเนาะแม่เนาะตุ่มละโต
แม่น
ว่า
ก็ได้สิบห้าแล้ว
ตุ่มละโต
ถ้าแม่ตุ่มละโตก็ได้สิบห้าแล้วแต่ว่าพี่น้องเพิ่นเบิ่งในคลิปน่ะเพิ่นว่าน่ะใส่ตัวนี้เข้าไปเทื่อคือมองกบหลายน่ะเข้าไปเป็นโลกับมีแม่อยู่นำกันน่ะ
มีเพิ่นก็หมุนเข้าไปเรื่อย
โอ
คัน้เต็มหันเต็มอัดได้เป็นโลคนนี้น่ะ
มันหมุนเข้าไปเรื่อยอะติ
หมุนเข้าไปเรื่อยหมุนเข้าไปเรื่อยแต่บ่มี
ค่ะ
โอ้
กบหลาย
แล้วกับมื้อนี้กันพี่น้องกันในราคาจะเสริมกับพาไปขายของขายตะวินเนาะค่ะกันแล้วแล้วมาบ้านนี่ก็พอดีมันแล้วค่ะแต่ละมือแต่ละมือกันนี่แหละจะมาถามแม่ครัวค่ะ
อืม
แม่ครัวเฮ็ดผู้เดียว
ช่วยให้ผู้เดียวมัน
มือแต่ละมือกะส่วนหลายคันมือใดพอบ่เอาอันงัวไปจังซี่กะได้เฮ็ดซอยกันอยู่แม่นบ่แม่ได้เฮ็ด
จ้า
ซอยไม้ซอยมือแม่ไปเนาะค่ะกะ
ช่วยไม้ช่วยมือ
ก็มีแบบนั่นล่ะแต่ว่าแม่ก็ลูกไอ้เฮ็ดผู้เดียวค่ะคือเสริมจังซี่ถามว่าเฮ็ดซอยแม่บ่จังซี่เสริมก็ต้องออกไป หาแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะ <laughs> ค่ะนั่นแหละแล้วก็แต่ละมื้อก็ให้แม่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินไปเสริมก็ถามแม่อยู่ค่ะว่าแม่เมื่อยบ่อิหยังซี่เนาะค่ะคันเมื่อยก็ให้พัก ถึงเราบ่บอกว่าเมื่อยก็พักแน่กับพี่น้องอาจจะเห็นมือขายมือบ่ขายเนาะค่ะเพราะว่าคือมือบางมือจังซี่แม่ก็มีเวียกอยู่ในบ้านจังซี่ก็บ่ให้ขายค่ะแต่ว่ารายได้ก็ได้เยอะเสริมได้มาก็จังซี่แหละเนี่ยค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ให้นับเงินดอกค่ะนับเงินอยู่แบบ
บางมือก็พักอยู่
หมายถึงเงินอยู่หม้องนั่นนะ
นะครับ
อืม
แต่ว่านี่ก็จะมาเอาให้แม่นี่แต่ละมือแต่ละมืออ่ะแม่ลองนับเอาได้มือนี่
ได้เท่าไรเงินแต่ แต่จักบาท
<laughs> ก็ใส่งูดำก็บ่รู้เนาะค่ะทั้งค่าบอกผีพวนทั้งค่าหยังพร้อม
หกร้อยแล้ว
เหลืออยู่เด้ คุณน่ะคุณน่ะเงินเหรียญตั้งหลาย
สามสี่ เจ็ดร้อย
คุณน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แปดร้อย
แปดร้อย
นี่เก้าร้อยแล้วเส้น
แปดร้อย
ก็เป็นปลานิ้นก็ใส่ไปหกโล ค่ะหกโล
หกสิบ
ใส่ไปสามร้อยห้าสิบกับเครื่องกับสิบตีไว้สักประมาณ
ห้าสิบ หกสิบ
พันเต็มที่ก็ห้าร้อยอีกบ่เธอ
นั่น
เจ็ดสิบ
สี่ร้อยเนาะสี่ร้อยซะ
แปดสิบ
พวกเครื่องปรุงก็มีพวกผักซีพวกหยังน่ะค่ะสี่ร้อย
เก้าสิบร้อยพอดีละยิน
ร้อยไปเก้าร้อยพอดีเลย
ร้อยป่ะแม่ เมื่ออันนี้จะร้อยพอดี
อืม
เป็นเท่าไหร่
เก้าร้อย
คุณน่ะค่ะเก้าร้อยกะ
อืมร้อยพอดี อืม
หักต้นทุนหักกำไรแล้วก็ยังเหลือกำไรเนาะแม่เนาะปลาเฮากับสามร้อยห้าเอ้ยสามร้อยหกสิบ
จ้า
สามร้อย
ปลาสามร้อยหกสิบหน่อไม้นี่บ่ได้ซื้อค่ะนี่ล่ะหน่อไม้บ่ได้ซื้อกะ
อืม
พี่พวนก็บ่ได้ซื้อ
ถือว่าก็ ลงแรงเอาบักพี่พวนก็บ่ได้ซื้อบักพี่พวนได้
<laughs>
เก้าสิบบาท
เออ
ค่ะพี่พวนได้เก้าสิบบาทหรือแปดสิบบาทนี่แหละเสริมลืมเนาะค่ะกะนั่นล่ะค่ะก็เป็นรายได้แต่ละมื้อไปเนาะค่ะพี่น้องที่ส่งกำลังใจมาก็ขอขอบพระคุณหลายๆ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะ
นะจ้
หลายๆนะครับ
รวมถึงส่งกำลังใจให้พ่อกับแม่พร้อมเนาะค่ะ
า ค่ะ
บางเทื่อกะเราเสริมมีเว้าแซวซื่อๆดอกเด้อค่ะบ่มีอัน ส่องแม่ส่องพ้องแต่มันยังบ่ได้มีหยังดอกค่ะเพราะว่ามันบ่มีคนเฮ็ดเนาะค่ะก็มี
<laughs> บ่มีผู้เฮ็ด
มีแต่เสริมนี่แหละที่ดูแลผู้เดียวสมมุติว่าเปิดอีกก็ซ้ำเก่าก็ซ้ำอยู่ในส่องเสริมแต่ว่าก็อาจจะแบบต่อไปก็อาจจะมีลูกเรียนมาแบบให้พ่อกับแม่เนี่ยร้องแบบคือจะเสริมบ่อยู่เสียกะให้พ่อกับแม่จังซี่กะบ่แม่นทายเล่นแล้ว
แม่น ถ่ายเล่น <laughs>
บ่แม่นทายเล่นแต่ว่าก็ร้องเบิ่งฝีมือ
ถ่าย โอ้โห
นะ ร้องเบิ่งฝีมือของพ่อกับแม่ค่ะอาจจะมีมุกขำๆหรือเพิ่น
ถ่าย พอ พอเธอถ่ายก็ถ่ายบ่เป็นเด้ ถ่ายจั่งใดบุ
<laughs> เอาแม่บ่เมาเมาอีพ่อให้ฟังเนี่ยเมาพ่อให้ฟังเนี่ย
โอ้ย ถ่ายไปถ่ายมาบ่มีฮอดรูป
<laughs> เป็นหยังคือว่าจังซั่นก็มีบ่ครับ
อันนี้ถ่ายไปถ่ายมาบ่มีฮอดเสียงอีกบัดน่ะ โอ้ย
<laughs>
ถ่ายอยู่จั่งซั้นหมดมื้อเลยบัดนี้
จ้านั่นแหละก็อาจจะเป็นมุมที่แบบว่าน่ารักน่ารักของพ่อกับแม่ไปอีกเนาะค่ะกะก็เสริมกันเลยว่าเอ้าร้องให้เพิ่นทายดูว่าซั่นกะคันบางมื้อเฮามาจังซี่กะคำแน่สมมาคำแน่หรือว่ามาบ่ายแน่กะเวียกหลายอย่างสิก็เลยสิอันอีหยังก็ล่ะอัน
<laughs>
สิบ่ทันเวลาไปขายน่ะค่ะก็เลยว่าเอ้าคันมื้อใด
บ่ทัน ค่ำก็
คันมื้อใดพ่ออยู่กับแม่อยู่ก็ร้องให้แม่น่ะเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่พี่น้องเบิ่งสูตรอาหารของแม่จังซี่นะค่ะบัดเทื่อพี่น้องพี่น้องเพิ่นขอมาพี่น้องที่ว่าเพิ่นขอมากะ
บ่ดีปานใดบ่ได้ขายล่ะ อืม อืม
สำหรับคลิปอาหารเนาะค่ะอยากให้พี่น้องเบิ่งในช่วงที่ว่าเสริมมัน ขายของก็ได้นะคะบางคลิปหรือว่าก้อนขายของเนาะค่ะสำหรับพี่น้องที่ว่าขอเขามาแบบอยากได้สูตรอาหารให้แม่เฮ็ดเมนูหลากหลายออกมาให้เบิ่งน้ำแนงเสียค่ะนั่นล่ะค่ะแล้วก็คลิปให้คลิปสวนเฮากะนั่นแหละเนาะค่ะมือเฮ็ดมือบ่ได้เฮ็ดเพราะว่าเสริมก็ยังบ่ได้ลงอีหยังหลายค่ะช่วงนี้ก็ต้นไม้ก็เจริญเติบโตขึ้นมาหลายแล้วเนาะแม่เนาะนั่นล่ะ
ใหญ่หมดแล้ว
อันนี้ก็หารอันนี้ค่ะหักออกกำหลอกกำไรล่ะเสริมก็แบ่งให้แม่เด้อค่ะส่วนหลายก็ให้แม่นั่นล่ะ
ดอกแค <laughs>
เสริมก็เอาแต่เสริมก็สิเอาไว้ให้ซื้อมื้อหน้าไปอีกจังซี่ก็นั่นล่ะค่ะสำว่าหาให้แม่นำเนี่ยก็ ค่าเมื่อยค่าหยังไปเนาะแม่เนาะ ก็ถือว่าได้เด้เนาะแม่เนาะคันเอาเฮ็ดเลยก็แม่ค้าประเทศหลายอย่างเนาะค่ะ
ได้อยู่ อันนี้มันหน่อยอย่างเนาะ
ได้ต้นนี้จะสึกกับภูมิใจเลยล่ะค่ะกับแม่ก็ได้
เอ้ยมื้อละสองอย่าง
คลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะค่ะเอามาฝากพี่น้องแล้วก็เอากำลังใจ
มื้อละสองอย่างนึงจ้ะ
ขอกำลังใจจากพี่น้องให้แม่นั่นล่ะค่ะจังได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยค่ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่อ่อนนะคะ
จ้า ขอบคุณนะจ้า
จังได้ก็เอาไว้ซ้ำนี่แหละเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่
สวัสดีจ้
บ้าสวัสดีค
ะ
า
รับ
มาเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ